คลิปนี้มาสอนเพื่อนๆขุดเหรียญที่ Unmineable ครับ โดยการขุดเหรียญ Ergo แล้วก็แลกเป็นเหรียญ ZIL นะครับ Unmineable จะคล้ายกับที่ใน Hash นะครับ เป็นการขายแรงขุดผ่านตัวอัลกอริทึมครับ ที่ Unmineable จะมีอัลกอริทึมให้ขายแรงขุดอยู่ 5 ตัวครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขุดเป็นตัวนี้ครับ Autolykos แล้วก็แลกเป็นเหรียญ ZIL นะ พอดีมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มท่านหนึ่งครับ ชื่อคุณยาลิศเขาได้ทำการลองคำนวณดูครับ โดยการขุดอัลกอริทึม Autolykos แล้วก็แลกเป็นเหรียญ ZIL มีรายได้ที่มากกว่าการไปขุดเหรียญ Ergo ตรงๆนะ Autolykos ก็คือเหรียญ Ergo ครับ ถ้าเราไปขุดเหรียญ Ergo ตรงๆ มันจะมีรายได้ที่น้อยกว่า การที่เราขุดเหรียญ Ergo แล้วก็แลกเป็นเหรียญ ZIL ที่นี่นะเดี๋ยวเรามาคำนวณดูครับว่ามันจริงไหมเดี๋ยวจิ้มไปที่ Autolykos ครับ ลองคำนวณแรงที่ 1,000 ms นะครับเพื่อนๆ 1,000 ms ถ้าขุด Autolykos ครับ Ergo นี่แหละแลกเป็นเหรียญ ZIL จะได้วันละ 407 เหรียญ เราก็ไปดูราคาเหรียญ ZIL ปัจจุบันครับ 1.34 บาท 407 คูณ 1.34 545 บาท แต่ถ้าเราไปขุด Ergo ตรงๆ แรง 1,000 ได้วันละ 299 บาท มีรายได้มากกว่าขุดเหรียญ Ergo ตรงๆ 2 เท่าเลยนะครับ ส่วนวิธีที่เขาแนะนำก็คือให้ใช้การ์ดจอตัว 3060 Ti กับตัว 3060 ในการขุดนะครับสูตร แต่ผมว่าใช้อะไรก็ได้ครับขุด ขอแค่ไอตัวจำนวนเนี้ยแรงขุดของเราให้เท่ากับจำนวนวัตต์ที่กินไฟหรือไม่ก็มากกว่าก็ได้นะครับ แรงขุดมากกว่าจำนวนที่กินไฟ ก็น่าจะคุ้มค่าแล้วครับ เหรียญ Ergo ตัวนี้อัตราการกินไฟน้อยกว่าเหรียญ Ethereum ด้วยครับ ถ้าขุดแล้วรายได้มันตามนี้จริงๆเนี่ยก็ถือว่ารายได้มากพอสมควรนะ ไม่รู้ว่าเว็บเขาลืมอัปเดตข้อมูลหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มอีกท่านหนึ่งครับ ชื่อคุณสกุลชัยนะครับก็กำลัง test อยู่เหมือนกันว่ามันขุดได้ตามนี้จริงไหม ผมลองคำนวณดูแล้วตั้งแต่แรง 500 ms ขึ้นไปเลย ขุดขายแรงขุดแล้วก็แลกเป็นเหรียญ ZIL ยังไงก็ได้มากกว่าไปขุดเหรียญ Ergo ตรงๆนะนี่แรง 500 ms ครับ ขุดได้ 150 บาท ขุดเหรียญ ZIL ได้ 203 เหรียญ 203 คูณ 1.34 ได้ 271 ก็ยังมากกว่าครับตลกดีเหมือนกันนะ ไปดูวิธีเซตขุดกันนะครับ Pool ที่เราจะขุดกันก็ขุดที่นี่เลยครับ Unmineable ส่วนกระเป๋าที่ใช้ฝากผมใช้เป็นของ Binance ครับ กระเป๋าเหรียญ ZIL Chain ก็ Zilliqa นะครับ โปรแกรมที่ใช้ขุดผมใช้เป็นตัว NB Miner ครับ เพื่อนๆจะใช้ T-Rex หรือ Raw Miner ก็ได้ เข้าไปที่ Unmineable ครับ เลื่อนลงไปครับ จิ้มไปที่ Zilliqa เราก็เลือกอัลกอริทึมที่เราจะต้องการขุด ก็เลือก Auto Reclose ครับ คลิกไปที่ Manual Set นี่นะ จากนั้นเพื่อนๆเข้าไปก๊อปเลขกระเป๋า เข้าไปที่ HiveOS ครับ คลิกไปที่ Wallet กดไปที่ Add Wallet ครับ คอยให้เราเลือกเป็น Ergo Copy เลขกระเป๋าครับมาวาง กระเป๋าเหรียญ ZIL นะ ใช้ของที่ไหนก็ไปก๊อปจากที่นั่นมาครับ ส่วนข้างหน้านี้ให้เพื่อนๆตั้งเป็นชื่อเหรียญที่เราต้องการตัดจ่ายนะ ด้านหน้า ก็ใส่ ZIL แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนครับ อยู่ด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยเลขกระเป๋า อันนี้ก็ตั้งเป็นชื่อครับ ชื่อกระเป๋า เดี๋ยว มันเยอะเหลือเกินนะ ก็ตั้งเป็น ERG to ZIL Binance จากนั้นก็กดไปที่ Create ครับ คลิกไปที่ Flight Sheet ครับ สร้างคำสั่ง Flight Sheet เลือก coin เป็น Ergo Wallet Ergo to ZIL Binance Pool ให้ไปเลือกเป็น Config ใน Miner ครับ Miner ผมใช้เป็นตัว NB Miner คลิกไปที่ Setup Miner Config ครับ อันนี้ให้ใส่ wal.worker name ส่วน Pool ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกใน Unmineable ครับ เราเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์อันนี้ครับ Asia Copy มาครับ มาวาง กด Apply กดไปที่ Create Flight Sheet จากนั้นก็ไปเลือกเครื่องที่ต้องการยิงคำสั่งครับ คลิกไปที่ยิงจรวด เดี๋ยวผมรอเครื่องรันขุดแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้รันขุดมาสักพักแล้วครับ เอาเลขกระเป๋าไปเช็คที่ pool ครับเพื่อนๆ เข้าไปที่ Unmineable นะครับ เลื่อนลงไป Zilliqa Auto Reclose เอาเลขกระเป๋าเข้ามาวาง อันนี้โชว์ชื่อเครื่องแล้วก็แรงขุดละ เลขกระเป๋าเพื่อนๆไม่ต้องไปก๊อปคำว่า ZIL แล้วก็ไอ้เครื่องหมายโคลอนมานะครับ เอาเฉพาะตัวเลขกระเป๋าของเราเลย มาวาง จ่ายขั้นต่ำถ้าเราขุดแล้วแลกเป็นเหรียญ ZIL จ่ายขั้นต่ำที่50เหรียญขึ้นไปอะ อันนี้เราสามารถเลือกจ่ายเองได้นะครับเห็นเขาบอกไว้อย่างนั้นนะที่ pool หรือไม่ก็ติ๊กเลือก auto ครับให้ pool ทำการตัดจ่ายเองให้เราโดยอัตโนมัติวันละ1ครั้ง เดี๋ยวผมลองให้มันครบ50เหรียญดูก่อนนะ แล้วก็จะลองกดจ่ายเองดูอันนี้ยังกดไม่ได้ครับ กดได้ขั้นต่ำที่50 ZIL ถ้ามันขุดได้ตามที่คำนวณไว้จริงๆนี่ก็ถือว่ารายได้ดีพอสมควรนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครมีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็ลองมาแชร์กันดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ